คุณเคยเชื่อไหมว่าหยดน้ำตาเพียงหนึ่งหยดอาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ตลอดกาล กลางค่ำคืนบนถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟหม่นๆของกรุงเทพเด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่ริมทางเท้าร่างกายผอมบางสายตาเต็มไปด้วยความหิวโหย และความหวาดกลัวเขาไม่มีบ้านไม่มีครอบครัว และไม่มีแม้แต่ความหวังหลายคนเดินผ่านไปโดยไม่แม้แต่หันมามอง จนกระทั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินผ่านมา ชั่วขณะนั้นเขาไม่เห็นเพียงเด็กเร่ร่อนแต่เห็นหัวใจที่กำลังแตกสลายน้ำตาของผู้บัญชาการไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวก่อนจะยื่นมือไปสัมผัสเด็กคนนั้นอย่างอ่อนโยน หยดน้ำตานั้นไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความสงสารแต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เรื่องราวของเด็กเร่ร่อนที่ถูกโลกทอดทิ้งกำลังจะกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทั้งประเทศไม่อาจลืม กลางคืนที่อากาศหนาวเหน็บในกรุงเทพเด็กชายเร่ร่อนวัยเพียง9 ขวบนั่งกอดเข่าอยู่ข้างตึกสูงร่างกายผอมบางเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดรุ่งริ่งและเปื้อนฝุ่นเขาก้มหน้าลงกับแขนพยายามกลั้นเสียงสะอื้นไว้ให้เงียบที่สุดเพราะไม่อยากให้ใครมองว่าเขาอ่อนแอเสียงท้องร้องดังก้องในความเงียบยามดึกเขาไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานได้เพียงเศษขนมปังเก่าๆจากร้านริมถนนที่คนใจดีโยนให้ หลายปีมาแล้วที่พ่อแม่จากไปโดยไม่หวนกลับมาไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใครญาติพี่น้องก็ไม่มีเขาเติบโตด้วยตัวเองตามข้างถนนเต็มไปด้วยความกลัวและความว่างเปล่าหลายครั้งที่ต้องนอนใต้สะพานเดินเก็บขวดหรือกระป๋องไปขายแลกเศษเงินเพื่อนำมาซื้อข้าวประทังชีวิตแต่ก็ยังไม่พอที่จะทำให้ท้องอิ่ม เช้าวันหนึ่งระหว่างที่เขากำลังเดินลากเท้าอยู่บนทางเท้าเพื่อหาน้ำกินเหล่าตำรวจจำนวนมากกำลังเข้าแถวรับการตรวจเยี่ยมจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเด็กชายหยุดยืนห่างๆแอบมองด้วยความสงสัยดวงตาแวววาวเต็มไปด้วยความเหงาและความหวังเล็กๆที่ไม่เคยได้รับจากใครเขากัดริมฝีปากเบาๆเมื่อเห็นตำรวจทุกนายแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยมีรองเท้าดำมันวับ ตรงข้ามกับรองเท้าแตะขาดๆของตัวเอง ผู้บัญชาการเดินตรวจแถวไปเรื่อยๆพลันสายตาของท่านเหลือบไปเห็นร่างเล็กๆที่ยืนก้มหน้าอยู่ไม่ไกลใบหน้าซีดโทรมเหมือนคนอดอาหารมานานร่างกายสั่นเพราะความหนาวท่านหยุดเดินทันทีเสียงเงียบลงทั้งสนามฝึกตำรวจทุกนายหันมามองตามสายตาของผู้บัญชาการ หนูมายืนตรงนี้ทำไม เสียงทุ้มถามอย่างอ่อนโยนเด็กชายเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจน้ำตาเอ่อคลอทันทีแต่พยายามเช็ดออกอย่างลวกๆเขาไม่ตอบเพียงก้มหน้าต่ำกว่าเดิมมือเล็กกำชายเสื้อเก่าที่ขาดเป็นรูแน่น ผู้บัญชาการก้าวเข้าไปหาอย่างช้าๆก่อนจะทรุดตัวลงนั่งในระดับเดียวกับเด็กเขาเกื้อมือแตะไหล่เล็กๆอย่างเบามือแล้วพูดว่าไม่ต้องกลัวลุงนะบอกลุงสิว่าหนูไม่มีบ้านอยู่จริงหรือเปล่า คำถามสั้นๆทำให้หัวใจดวงน้อยพังทลายเด็กชายปล่อยโฮออกมาอย่างที่ไม่เคยร้องให้ใครเห็นมาก่อนน้ำตาไหลเปื้อนแก้มจนเปรอะเปื้อนกับฝุ่นบนใบหน้าทุกคำสะอื้นสั่นสะเทือนบรรยากาศรอบตัวตำรวจทุกนายยืนนิ่งไม่เคยคิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้ตรงหน้า ผู้บัญชาการยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้เด็กชายด้วยตัวเองเสียงสะอื้นของเด็กดังก้องในใจของเขาอย่างแรงกล้าท่านไม่อาจกลั้นน้ำตาของตัวเองได้อีกต่อไปน้ำใสๆค่อยๆไหลลงมาบนแก้มของผู้ที่เคยเข้มแข็งที่สุดในสายตาของผู้ใต้บังคับบัญชา ตำรวจทั้งสนามฝึกยืนอึ้งไม่มีใครกล้าพูดอะไร มีเพียงเสียงร้องไห้ของเด็กเร่ร่อนที่ยังสะท้อนก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนภาพที่ผู้บัญชาการหลั่งน้ำตาเคียงข้างเด็กน้อยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครกล้าลืม ผู้บัญชาการโอบไหล่เล็กๆของเด็กชายไว้เบาๆพลางหันไปสั่งลูกน้องว่าเอาผ้าห่มมาให้หน่อยแล้วก็เอาข้าวกล่องกับน้ำมาด้วยตำรวจหนุ่มรีบวิ่งไปหยิบสิ่งที่เจ้านายสั่งมาในทันทีเด็กชายมองด้วยสายตาไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเขาไม่เคยได้รับการดูแลแบบนี้ตั้งแต่จำความได้ มือที่สั่นเทาของเด็กเอื้อมไปรับกล่องข้าวอุ่นไอของอาหารทำให้หัวใจเล็กๆเต้นแรงด้วยความดีใจเขาเปิดฝาแล้วตักข้าวเข้าปากอย่างเร่งรีบเหมือนกลัวว่ามันจะหายไปทุกคำที่กลืนลงไปคือน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุดผู้บัญชาการมองภาพนั้นด้วยความสะเทือนใจยิ่งนักเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าพยายามกลั้นเสียงสะอื้นของตัวเองแต่ก็ไม่อาจทำได้ เด็กคนนี้ไม่ควรถูกทิ้งไว้กลางถนนเขาพูดเสียงสั่นๆก่อนจะหันไปหาลูกน้องตั้งแต่วันนี้เขาคือความรับผิดชอบของเราเด็กชายเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเบิกกว้างเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินเขาสะอื้นแล้วส่ายหัวเบาๆผมไม่อยากเป็นภาระครับเสียงเล็กๆสั่นไหวจนทำให้หัวใจทุกคนที่ยืนอยู่รอบๆบีบรัดผู้บัญชาการกุมมือเล็กๆนั้นไว้แน่นลูกเอ๋ยหนูไม่ใช่ภาระของใครเลยหนูคืออนาคตของประเทศนี้ต่างหากคำพูดนั้นทำให้ตำรวจหลายคนที่ยืนอยู่ถึงกับน้ำตาคลอพวกเขาไม่เคยเห็นผู้บัญชาการในมุมนี้มาก่อนมุมของความเป็นพ่อที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเด็กชายกัดริมฝีปากแน่นแล้วโผเข้ากอดผู้บัญชาการแน่นราวกับกลัวว่าถ้าปล่อยมือไปทุกสิ่งจะหายไปเหมือนฝันผู้บัญชาการก็กอดตอบด้วยความรักที่จริงใจเสียงปรบมือเบาๆจากตำรวจรอบสนามดังขึ้นราวกับจะยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ท้องฟ้าที่ครึ้มเมฆมาตลอดเช้านั้นเริ่มมีแสงแดดลอดออกมาเหมือนธรรมชาติเองก็อยากเป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้เด็กชายยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นในอ้อมกอดแต่ในน้ำตานั้นเริ่มมีประกายแห่งความหวังที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนผู้บัญชาการยังคงกอดร่างเล็กๆไว้แน่นพลางใช้มือลูบศีรษะของเด็กชายอย่างอ่อนโยนเสียงสะอื้นค่อยๆเบาลงแต่ความอบอุ่นที่เขาได้รับกลับยิ่งชัดเจนขึ้นในหัวใจเด็กน้อยไม่เคยสัมผัสอ้อมกอดแบบนี้มานานแล้วความรู้สึกเหมือนมีพ่อกลับคืนมาอีกครั้งทำให้เขาไม่อยากปล่อยมือแม้แต่วินาทีเดียวผู้บัญชาการเงยหน้ามองลูกน้องรอบตัวก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังตั้งแต่วันนี้หนูคนนี้จะไม่ต้องนอนข้างถนนอีกต่อไปประโยคสั้นๆแต่ดังก้องไปทั่วสนามตำรวจทุกนายยืนตรงอย่างพร้อมเพรียงสีหน้าเต็มไปด้วยความเคารพและความภูมิใจเด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาแดงก่ำเพราะร้องไห้มานานเขาสั่นศีรษะช้าๆหนูไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับหนูเลยครับเสียงเล็กๆนั้นสั่นจนทุกคนต้องกลั้นน้ำตาผู้บัญชาการยิ้มทั้งที่น้ำตายังคลอเบ้าเขาเอื้อมมือไปเช็ดแก้มให้เด็กชายแล้วพูดว่าจากนี้ไปหนูจะได้เรียนหนังสือมีที่พักมีอาหารอุ่นๆและมีครอบครัวใหม่ที่รักหนูจริงๆตำรวจนายหนึ่งรีบวิ่งไปนำเสื้อกันหนาวมาคลุมให้เด็กๆน้อยยกมือจับเสื้อหนานุ่มด้วยความแปลกใจเขาสูดกลิ่นผ้าที่สะอาดและอุ่นไอเหมือนจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจตลอดไป ทันใดนั้นผู้บัญชาการก็ลุกขึ้นยืนพร้อมจูงมือเล็กๆของเด็กไว้แน่นเสียงปรบมือจากตำรวจทั้งสนามดังขึ้นอีกครั้งราวกับกำลังต้อนรับใครบางคนเข้าสู่ครอบครัวใหญ่ ดวงอาทิตย์ที่ส่องลอดเมฆลงมาในขณะนั้นทำให้แสงทองอาบทั่วสนามฝึกบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวังเด็กชายยืนข้างๆผู้บัญชาการด้วยหัวใจที่สั่นไหวไปด้วยความสุขครั้งแรกในชีวิต แต่ในมุมลึกของจิตใจเขายังไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้านั้นจะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาไปตลอดกาล ผู้บัญชาการก้าวเดินออกจากสนามฝึกพลางจูงมือเล็กๆของเด็กชายไว้แน่นเหมือนไม่ยอมให้หลุดหายไปไหนตำรวจหลายสิบนายเดินตามหลังอย่างเงียบสงบไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างเล็กๆข้างผู้บัญชาการที่ดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของโลกในขณะนั้น รถหลวงคันใหญ่สีดำจอดรออยู่ตรงหน้าผู้บัญชาการเปิดประตูแล้วก้มศีรษะเล็กน้อยให้เด็กก้าวขึ้นไปก่อนเด็กชายยืนนิ่งไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นรถหรูแบบนี้เขาหันมามองผู้บัญชาการด้วยสายตาลังเลหนูนั่งได้จริงๆเหรอครับเสียงเล็กเอ่ยอย่างไม่มั่นใจ ผู้บัญชาการย่อตัวลงจนระดับสายตาเท่ากันแล้วตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่นแน่นอนลูกหนูไม่ได้เป็นคนนอกหนูคือครอบครัวเราคำพูดนั้นทำให้หัวใจเล็กๆสั่นสะท้านเด็กชายก้าวขึ้นรถอย่างเก้ๆกังๆก่อนจะนั่งเบาะหลังอย่างไม่กล้าขยับตัวมากนักผู้บัญชาการตามขึ้นมาแล้วนั่งข้างๆเขาวางมือลงบนศีรษะเล็กๆอย่างอ่อนโยนระหว่างทางเด็กชายมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นถนนสายที่คุ้นเคยสะพานที่เขาเคยนอนพื้นฟุตบาทที่เขาเคยเก็บขวดความทรงจำทั้งหมดไหลย้อนกลับมาเหมือนฝันร้ายเขากำเสื้อกันหนาวแน่นดวงตาสั่นไหวผู้บัญชาการเหลือบเห็นก็เอ่ยขึ้นเสียงนุ่มไม่ต้องกลัวนะลูกจากนี้ไปทุกคืนหนูจะไม่ต้องนอนกลางถนนอีกแล้วรถเคลื่อนตัวเข้าสู่เขตสถาบันตำรวจที่นั่นมีตึกเรียนมีหอพักและศูนย์ดูแลเด็กกำพร้าเล็กๆที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นเด็กชายเบิกตากว้างเมื่อเห็นเด็กอีกหลายคนกำลังวิ่งเล่นอยู่ในสนามพวกเขาหัวเราะอย่างมีความสุขภาพนั้นคือสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นใกล้ๆผู้บัญชาการหันมาถามเบาๆหนูอยากมีเพื่อนแบบนี้ไหมเด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าช้าๆน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้าหากแต่เพราะความสุขที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจผู้บัญชาการยิ้มพลางสั่งเจ้าหน้าที่ที่ยืนรอต้อนรับอยู่จัดที่พักให้เด็กคนนี้ทันทีแล้วพรุ่งนี้พาเขาไปสมัครเรียนเสียงตอบรับครับดังพร้อมกันเด็กหลายคนในสนามเริ่มวิ่งเข้ามามองเด็กชายยืนเก้ๆกังๆแต่ไม่นานก็มีมือเล็กๆอีกข้างหนึ่งยื่นมาหามาเล่นด้วยกันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้รับคำชวนแบบนั้นหัวใจของเด็กชายเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเด็กชายลังเลเล็กน้อยก่อนจะยื่นมือออกไปรับมือน้อยๆของเพื่อนใหม่ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างเขาถูกดึงเข้าสู่วงล้อมของเด็กๆที่หัวเราะอย่างร่าเริงเสียงหัวเราะนั้นแปลกใหม่สำหรับเขาราวกับโลกที่เคยมืดมนกำลังค่อยๆถูกทาสีสดใสทีละน้อยผู้บัญชาการยืนมองอยู่ไม่ไกลรอยยิ้มบนใบหน้าเต็มไปด้วยความพอใจและความโล่งอกเขารู้ดีว่าเด็กคนนี้จะไม่ได้เดินอยู่ในความเดียวดายอีกต่อไปคืนนั้นเด็กชายได้รับห้องพักเล็กๆมีเตียงสะอาดหมอนนุ่มและผ้าห่มอุ่นๆเขานอนลงบนเตียงอย่างไม่เชื่อสายตามือเล็กๆลูบผ้าปูที่นอนซ้ำไปมาเหมือนกลัวว่ามันจะหายไป ก่อนปิดตาเขาพึมพำเบาๆ ถ้าพ่อแม่ยังอยู่หนูอยากให้เห็นว่าหนูมีบ้านแล้ว น้ำตาเอ่อคลออีกครั้งแต่ครั้งนี้มันต่างออกไป มันคือหยดน้ำตาแห่งความสุข รุ่งเช้าวันถัดมาเจ้าหน้าที่พาเขาไปโรงเรียนใกล้ๆสถาบันตำรวจเขายืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนใจเต้นแรงจนแทบระเบิดเขาไม่เคยได้ยินเสียงกริ่งเรียกเข้าเรียนไม่เคยถือสมุดหรือดินสอมาก่อนเด็กหลายคนหันมามองด้วยความอยากรู้ ครูใหญ่เดินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มก่อนจะเอ่ยกับนักเรียนทั้งห้องว่าวันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาอยู่ด้วยฝากช่วยดูแลกันด้วยนะเด็กๆ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องเรียนเด็กชายก้มหน้าหน้าแดงเล็กน้อยเขาก้าวไปนั่งเก้าอี้แถวหลังสุดมือสั่นนิดๆเมื่อหยิบดินสอขึ้นมา บทเรียนวันแรกผ่านไปอย่างยากลำบากเขาอ่านหนังสือไม่คล่องเขียนตัวอักษรผิดๆถูกๆแต่ครูก็ไม่เคยดุมีแต่ให้กำลังใจเพื่อนข้างๆก็ยื่นมือมาช่วยบอกวิธีสะกดคำง่ายๆเด็กชายเงยหน้ามองด้วยดวงตาเปล่งประกายราวกับกำลังค้นพบโลกใบใหม่ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส ตอนพักกลางวันเพื่อนๆชวนไปกินข้าวในโรงอาหารเด็กชายถือถาดอาหารด้วยความเก้ๆกังๆกลิ่นแกงร้อนๆและผัดผักที่ลอยมาทำให้เขานึกถึงวันที่เคยนั่งกอดท้องร้องไห้เพราะความหิวเขาก้มหน้าลงกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลต่อหน้าคนอื่นแต่ในใจกลับสาบานกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งหนูจะโตขึ้นและตอบแทนทุกคนที่ไม่เคยทิ้งหนู ผู้บัญชาการกลับมาดูเขาในตอนเย็นเห็นเด็กชายกำลังนั่งท่องเกาะหออยู่ใต้ต้นไม้แม้จะผิดบ้างถูกบ้างแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจภาพนั้นทำให้ผู้บัญชาการยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ เขารู้แล้วว่าแววตาคู่นี้มีประกายบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าความลำบากในอดีต หลายเดือนผ่านไปเด็กชายเริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตแบบนักเรียนมากขึ้น เขาอ่านออกเขียนได้แล้วเสียงที่เคยสั่นเมื่อต้องตอบคำถามในห้องเรียนกลับกลายเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเพื่อนๆในห้องต่างก็ชื่นชมและให้กำลังใจเขาเสมอครูเองก็มักยกตัวอย่างความพยายามของเขาให้เด็กๆคนอื่นฟัง ผู้บัญชาการยังคงมาเยี่ยมเขาอยู่บ่อยครั้งทุกครั้งที่เห็นการพัฒนาท่านจะยิ้มด้วยความภาคภูมิใจราวกับกำลังมองลูกแท้ๆของตัวเองเติบโตขึ้นมาวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเด็กชายวิ่งไปหาแล้วกอดท่านแน่นลุงครับหนูอยากให้ลุงเป็นพ่อของหนูได้ไหม ผู้บัญชาการนิ่งไปชั่วครู่น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่เคยเข้มแข็งเขาก้มลงลูบหัวเด็กชายเบาๆลูกเต๋ยลุงอาจไม่ได้ให้กำเนิดหนูแต่หัวใจของลุงเป็นของหนูตั้งแต่วันที่เราเจอกันแล้วตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่ต่างจากพ่อกับลูกทุกเย็นที่ผู้บัญชาการมีเวลาว่างเขาจะพาเด็กชายไปเดินเล่นซื้อหนังสือการ์ตูนให้บ้างหรือบางครั้งก็พาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมทางง่ายๆแต่สำหรับเด็กชายทุกสิ่งนั้นช่างมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติใดๆเมื่อเวลาผ่านไปผลการเรียนของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนเสียงปรบมือกึกก้องในวันประกาศรางวัลแต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเด็กชายพองโตที่สุดคือการที่ผู้บัญชาการยืนอยู่แถวหน้ายกมือปรบมือด้วยรอยยิ้มกว้างและน้ำตาที่คลอเบ้าพ่อครับหนูทำได้แล้วเด็กชายพูดเสียงสั่นขณะยื่นใบประกาศเกียรติคุณให้ผู้บัญชาการดูผู้บัญชาการกอดเขาแน่นราวกับจะบอกว่าความพยายามของลูกคนนี้คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตของเขาค่ำคืนนั้นเด็กชายเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มเล็กๆที่ได้รับเป็นของขวัญวันเกิดเล่มแรกในชีวิตเขาเขียนว่า หนูเคยไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวแต่วันนี้หนูมีทุกอย่างเพราะน้ำตาของผู้บัญชาการวันนั้น น้ำตาที่เปลี่ยนชีวิตหนูไปตลอดกาล หลายปีล่วงไปเด็กชายที่เคยเร่ร่อนตามถนนได้เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นหนุ่มเต็มตัวเขาสูงขึ้นใบหน้าคมเข้มขึ้นแต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมุ่งมั่นเหมือนเดิมเขาไม่ลืมเลยว่าตัวเองเคยผ่านความมืดมนแบบใดมาก่อน วันหนึ่งหลังจากเรียนจบมัธยมเขาตัดสินใจบอกกับผู้บัญชาการว่า พ่อครับ หนูอยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อหนูอยากช่วยเด็กที่ลำบากแบบหนูเคยเป็น ผู้บัญชาการนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มกว้างออกมาน้ำตาคลอในดวงตาที่แก่ชราลงตามกาลเวลาลูกนี่คือสิ่งที่พ่อภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต เด็กหนุ่มเข้าสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจด้วยความตั้งใจเต็มที่วันประกาศผลเขายืนอยู่ท่ามกลางผู้สมัครมากมายหัวใจเต้นแรงไม่หยุดแต่เมื่อได้ยินชื่อของตัวเองถูกประกาศเขาแทบไม่เชื่อหูตัวเองเขาสอบผ่าน เขาวิ่งไปหาผู้บัญชาการที่ยืนรออยู่ด้านนอกทันทีโผเข้ากอดแน่นพ่อครับ หนูทำได้แล้ว น้ำตาแห่งความดีใจหลั่งไหลบนแก้มทั้งสองของทั้งคู่ ภาพนั้นทำให้ใครก็ตามที่ยืนอยู่รอบๆต้องยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ชีวิตในโรงเรียนนายร้อยไม่ง่ายเขาต้องฝึกหนักต้องเรียนรู้วินัยที่เข้มงวดแต่ทุกครั้งที่เหนื่อยล้าเขาจะนึกถึงคืนที่เขานอนข้างถนนกับวันที่ผู้บัญชาการยื่นมือเข้ามาช่วยเขาจะพึมพำกับตัวเองเสมอว่า หนูจะเป็นตำรวจที่คุ้มครองคนอ่อนแอเหมือนที่พ่อเคยทำให้หนู หลายปีผ่านไปอีกครั้งเขาสำเร็จการศึกษาอย่างภาคภูมิได้สวมเครื่องแบบตำรวจเต็มยศครั้งแรกในชีวิตวันนั้นผู้บัญชาการ ซึ่งเกษียณแล้ว นั่งอยู่แถวหน้าในพิธีเขาลุกขึ้นยืนน้ำตาไหลพรากเมื่อเห็นลูกชายในเครื่องแบบสง่า เด็กหนุ่มเดินตรงไปหาผู้เป็นพ่อคุกเข่าลงต่อหน้าแล้วยื่นดอกไม้ให้พ่อครับ ถ้าไม่มีพ่อหนูคงไม่มีวันนี้ ผู้บัญชาการยกมือสั่นๆขึ้นลูบศีรษะลูกชายน้ำตาไหลไม่หยุดเขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าไม่ใช่เพราะพ่อหรอกลูกแต่เป็นเพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของหนูต่างหาก เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วหอประชุมภาพพ่อลูกกอดกันในวันนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งความจริงที่ไม่มีใครกล้าลืม วันเวลาผ่านไปไม่กี่ปีเด็กหนุ่มผู้เคยไร้บ้านบัดนี้ได้กลายเป็นร้อยตำรวจหนุ่มเต็มตัวเขาเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานเพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนและหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาทุกคนรู้เรื่องราวในอดีตของเขาและนั่นยิ่งทำให้ใครต่อใครเคารพเขามากขึ้น คืนหนึ่งในปฏิบัติการสำคัญข่าวด่วนแจ้งมาว่ามีคนร้ายจับตัวประกันอยู่ในตึกร้างกลางเมืองผู้หญิงและเด็กหลายชีวิตกำลังหวาดกลัวอยู่ข้างในหน่วยตำรวจพิเศษถูกส่งไปทันทีและในทีมก็มีเขารวมอยู่ด้วย เสียงไซเรนดังลั่นขณะรถตำรวจแล่นเข้าจอดตรงหน้าอาคารเก่าเขาสวมเกราะกันกระสุนใบหน้ามุ่งมั่นดวงตาแน่วแน่หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัวหากด้วยความตั้งใจที่จะช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์เขานึกถึงค่ำคืนที่เคยนอนข้างถนน ตอนที่ตัวเองก็เป็นเพียงเด็กอ่อนแอคนหนึ่ง และพึมพำกับตัวเองเบาๆ วันนี้ถึงเวลาที่เราจะยื่นมือช่วยคนอื่นบ้าง ปฏิบัติการเริ่มขึ้นอย่างตึงเครียดเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะผู้กองผู้ควบคุมสั่งให้เขาเข้าไปคุ้มกันกลุ่มตัวประกันที่อยู่ชั้นสองเขารีบพุ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเลภาพเด็กเล็กที่กำลังร้องไห้ซุบอกแม่ทำให้หัวใจเขาสั่นสะเทือนเขารีบตะโกนบอกไม่ต้องกลัวครับผมจะพาทุกคนออกไปให้ปลอดภัย ท่ามกลางความโกลาหลเขานำพาตัวประกันออกทีละกลุ่มคุ้มกันด้วยร่างกายของตนเองแม้กระสุนจะเฉียดเข้ามาใกล้แต่เขาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวในที่สุดทุกคนก็ถูกนำออกมาได้อย่างปลอดภัยทันทีที่แม่กอดลูกแน่นทั้งน้ำตาเขายืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อิ่มเอมราวกับได้ตอบแทนโลกใบนี้แล้ว ข่าวการช่วยเหลือตัวประกันครั้งนี้ดังไปทั่วประเทศสื่อหลายสำนักพาดหัวข่าวว่าตำรวจหนุ่มผู้เคยเร่ร่อนเสี่ยงชีวิตช่วยตัวประกันรอดปลอดภัย เมื่อผู้บัญชาการซึ่งบัดนี้เกษียณแล้วเห็นข่าวเขานั่งเงียบๆน้ำตาเอ่อขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่เขาหยิบรูปถ่ายเก่าในวันที่เขากอดเด็กชายตัวเล็กๆครั้งแรกขึ้นมามองแล้วพึมพำเบาๆลูกเอ๋ยวันนี้หนูคือความภูมิใจสูงสุดของพ่อ วันรุ่งขึ้นผู้คนมากมายต่างชื่นชมและยกย่องเขาแต่สิ่งที่เขาทำกลับเรียบง่ายเหมือนทุกครั้งเขายิ้มแล้วบอกสื่อเพียงว่า ผมแค่ทำในสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีคนทำให้ผม ผมเคยได้รับโอกาสและวันนี้ผมอยากส่งต่อโอกาสนั้นให้กับคนอื่น เสียงคำพูดนั้นสะท้อนก้องไปทั่วประเทศกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหลายพันคนที่เคยสิ้นหวังได้ลุกขึ้นมาเชื่อมั่นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องจบลงที่ความมืดมิดเสมอไป หลังจากปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันผ่านไปไม่นานชื่อของนายตำรวจหนุ่มผู้เคยเป็นเด็กเร่ร่อนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศโรงเรียนหลายแห่งเชิญเขาไปพูดคุยกับเด็กๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเด็กหลายคนที่เคยสิ้นหวังลุกขึ้นสู้ต่อเพราะเชื่อว่าถ้าเด็กข้างถนนยังลุกขึ้นมายืนตรงนี้ได้พวกเขาก็ทำได้เช่นกัน วันหนึ่งเขาได้รับเกียรติให้ขึ้นเวทีในงานวันตำรวจแห่งชาติต่อหน้าผู้บังคับบัญชาระดับสูงและผู้บัญชาการเกษียณอายุที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กก็ได้นั่งอยู่แถวหน้า เขาก้าวขึ้นเวทีด้วยหัวใจเต้นแรงมือสั่นเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของพ่อที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขาก็สงบลงทันทีเขาเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตคืนที่เขาเคยนอนข้างถนนความหิวความหนาวความโดดเดี่ยวและวันที่น้ำตาของผู้บัญชาการเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ผู้คนทั้งหอประชุมเงียบกริบฟังทุกถ้อยคำด้วยหัวใจที่สั่นสะเทือนบางคนถึงกับน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเขาพูดต่อด้วยเสียงมั่นคงว่า สิ่งที่ทำให้ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของผมเองแต่เพราะหัวใจของคนคนหนึ่งที่เลือกจะยื่นมือเข้ามาในวันที่ผมสิ้นหวังที่สุดวันนี้ผมอยากเป็นคนนั้นให้กับเด็กๆที่กำลังรอความหวังเช่นเดียวกันเสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่วหอประชุมผู้บัญชาการที่นั่งอยู่เบื้องล่างยกมือขึ้นปาดน้ำตาเขาภูมิใจเหลือเกินที่เด็กชายข้างถนนวันนั้นได้เติบโตเป็นชายหนุ่มผู้มอบแสงสว่างให้สังคมไม่นานต่อมากระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดทำทุนการศึกษาน้ำตาของผู้บัญชาการเพื่อช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนและเด็กยากไร้ทั่วประเทศโดยใช้เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจรูปถ่ายในวันที่ผู้บัญชาการกอดเด็กชายตัวเล็กๆถูกนำไปประดับไว้ในห้องโถงใหญ่ของสถาบันตำรวจเพื่อเตือนใจทุกคนว่าน้ำตาหนึ่งหยดสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริง ทุกครั้งที่เขาผ่านภาพถ่ายนั้นในวันนี้เขาจะหยุดยืนเงยหน้ามองและยิ้มเบาๆก่อนจะกระซิบกับตัวเองว่าหนูไม่ใช่เด็กเร่ร่อนอีกต่อไปแล้ว หนูกลายเป็นความหวังของใครอีกหลายคน และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเรื่องราวของเด็กไร้บ้านกับน้ำตาผู้บัญชาการก็ยังคงถูกเล่าขานไม่มีใครกล้าลืม หลังจากกองทุนการศึกษาน้ำตาของผู้บัญชาการเริ่มต้นขึ้นเพียงไม่กี่ปีเด็กเร่ร่อนหลายพันชีวิตก็ได้รับโอกาสใหม่โรงเรียนในต่างจังหวัดที่เคยขาดแคลนเริ่มมีห้องเรียนเพิ่มขึ้นเด็กๆที่เคยเดินเก็บขวดตามถนนมีสมุดดินสอและความฝันเหมือนเด็กทั่วไป สื่อกระแสหลักและโซเชียลมีเดียต่างพร้อมใจเล่าขานเรื่องราวนี้บางคนเรียกเขาว่าตำรวจผู้กอบกู้หัวใจ บางคนเขียนบทความยกย่องว่าเขาคือสัญลักษณ์ของโอกาสที่สอง รัฐบาลจึงมีมติสร้างอนุสรณ์สถานเล็กๆ ไว้หน้าสถาบันตำรวจกลางกรุงเทพ เป็นรูปปั้นสำริดของเด็กชายเล็กๆกำลังกุมมือผู้บัญชาการที่ย่อตัวลงด้วยน้ำตารูปปั้นนี้ตั้งอยู่บนฐานหินอ่อนแกะสลักคำว่า น้ำตาหนึ่งหยดเปลี่ยนชีวิตหนึ่งคนและอาจเปลี่ยนทั้งแผ่นดิน ทุกปีในวันครบรอบการก่อตั้งกองทุนเขาจะกลับมาที่อนุสรณ์สถานแห่งนี้พร้อมเด็กๆหลายร้อยชีวิตที่ได้รับทุนการศึกษาเด็กเหล่านั้นจะยกช่อดอกไม้เล็กๆวางไว้เบื้องหน้ารูปปั้นบางคนก้มกราบน้ำตาคลอเพราะรู้ว่าหากไม่มีเรื่องราววันนั้นพวกเขาอาจยังคงหลงทางอยู่บนถนนที่มืดมิด วันหนึ่งผู้กำกับชื่อดังได้นำเรื่องราวของเขามาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นกระแสโด่งดังผู้ชมหลายล้านคนทั้งในและต่างประเทศต่างร่ำไห้ไปกับฉากที่ผู้บัญชาการกอดเด็กข้างถนนเป็นครั้งแรกหนังเรื่องนี้ถูกส่งเข้าประกวดในเวทีนานาชาติและคว้ารางวัลภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจยอดเยี่ยม ค่ำคืนที่เขาเดินขึ้นเวทีรับรางวัลแทนทีมงานเขาพูดเพียงประโยคเดียวที่ก้องไปทั่วโรงละคร ทุกความรักและความเมตตาที่เรามอบให้ใครสักคนจะไม่สูญเปล่า มันจะงอกงามต่อไปในหัวใจของเขาและแพร่ขยายไปสู่โลกทั้งใบ เสียงปรบมือดังกึกก้องยาวนานจนเขาน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัวภาพถ่ายทอดสดถูกส่งไปยังประเทศไทยที่บ้านเล็กๆ หลังหนึ่งผู้บัญชาการเกษียณที่บัดนี้ชรามากแล้วนั่งดูอยู่บนเก้าอี้โยกน้ำตาเอ่อเต็มดวงตาอีกครั้งเขากระซิบกับตัวเองว่า เด็กน้อยของพ่อ วันนี้หนูไม่ได้เป็นเพียงลูกของพ่อแต่เป็นลูกของแผ่นดิน และตั้งแต่นั้นเรื่องจริงของเด็กไร้บ้านกับน้ำตาผู้บัญชาการก็ไม่ใช่เพียงตำนานเล่าขานแต่ได้กลายเป็นความทรงจำอมตะที่ถูกสลักไว้ในหัวใจของผู้คนทั้งชาติ หลายสิบปีผ่านไปนายตำรวจหนุ่มผู้เคยเป็นเด็กเร่ร่อนก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในชีวิตราชการเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่ามกลางเสียงชื่นชมจากประชาชนทั้งประเทศ วันพิธีรับตำแหน่งหอประชุมใหญ่แน่นขนัดไปด้วยนายตำรวจทุกชั้นยศแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนเขาก้าวขึ้นเวทีในเครื่องแบบเต็มยศสง่างาม แต่สายตาของเขากลับหันไปยังแถวหน้าที่มีชายชราอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็น ผู้บัญชาการเกษียณที่ครั้งหนึ่งเคยกอดเขาไว้ในวันที่สิ้นหวังที่สุด เสียงปรบมือเงียบลงเมื่อเขาเริ่มกล่าวคำสาบานตนเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแต่มั่นคงว่า ในวันที่ผมเคยไร้บ้านผมไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะมายืนตรงนี้ได้แต่เพราะความเมตตาของผู้บัญชาการคนหนึ่งน้ำตาของท่านเปลี่ยนทั้งชีวิตผมวันนี้ผมขอสาบานว่าจะใช้ตำแหน่งนี้เพื่อมอบโอกาสและความยุติธรรมแก่ผู้ที่อ่อนแอที่สุดในสังคม ผู้คนทั้งหอประชุมลุกขึ้นปรบมือกึกก้องเสียงนั้นก้องสะท้อนยาวนานจนผู้เฒ่าที่นั่งอยู่ในรถเข็นน้ำตาไหลพรากเขายกมือสั่นๆขึ้นทำความเคารพเด็กชายที่เคยเก็บมาจากข้างถนนบัดนี้กลายเป็นผู้นำสูงสุดของตำรวจทั้งประเทศ หลายปีต่อมาเมื่อเขาเกษียณอายุราชการเขาเลือกที่จะไม่ใช้ชีวิตหรูหราแต่กลับไปอยู่บ้านพักเล็กๆแถวชานเมืองเปิดศูนย์พักพิงเด็กไร้บ้าน ในนามของผู้บัญชาการผู้ล่วงลับเพื่อสานต่อเจตนารมณ์แห่งความเมตตา ทุกค่ำคืนเขามักจะนั่งมองเด็กๆเล่นหัวเราะกันในลานเล็กๆของศูนย์พักพิงพร้อมกับคิดถึงคำพูดสุดท้ายที่พ่อในชีวิตของเขาทิ้งไว้ให้ก่อนจากไปว่า จำไว้นะลูก อย่าปล่อยให้น้ำตาที่เคยเปลี่ยนชีวิตเจ้าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นจงทำให้มันเปลี่ยนชีวิตคนอื่นต่อไป และนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตเรื่องราวของเขาจึงไม่เพียงแต่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ตำรวจหากแต่ยังถูกเล่าขานในหัวใจของผู้คนว่า เด็กไร้บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกอดด้วยน้ำตาได้กลายเป็นผู้ที่กอดโลกทั้งใบด้วยความรักหลายปีหลังจากที่เขาเกษียณศูนย์พักพิงที่เขาก่อตั้งกลายเป็นสถานที่พิเศษสำหรับเด็กเร่ร่อนทั่วประเทศไม่ใช่เพียงบ้านชั่วคราวแต่คือแหล่งเพาะฝันเด็กหลายร้อยชีวิตได้เรียนหนังสือมีที่นอนอุ่นและมีคนคอยปลอบโยนยามร้องไห้ ค่ำคืนหนึ่งเขานั่งเงียบๆใต้ต้นโพใหญ่ในลานศูนย์พักพิงฟังเสียงหัวเราะของเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มสงบสุขเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ยื่นกล่องนมที่ดื่มไปครึ่งหนึ่งให้พร้อมพูดเสียงเบาๆ คุณลุง หนูอยากเป็นตำรวจเหมือนลุงครับจะได้ช่วยคนอื่นบ้าง เขาหัวเราะเบาๆน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวมือสั่นๆรับกล่องนมมาก่อนลูบหัวเด็กชายอย่างอ่อนโยนได้สิลูก วันหนึ่งหนูจะยิ่งใหญ่กว่าลุงแน่นอน เวลาผ่านไปเด็กคนนั้นได้กลายเป็นนักเรียนตำรวจจริงๆ และในวันปัจฉิมนิเทศเขาก็เดินมาหาผู้เฒ่าที่นั่งอยู่แถวหลังสุดก้มลงกราบพร้อมเอ่ยเสียงสั่นว่า ถ้าไม่มีลุงในวันนั้น วันนี้คงไม่มีผม ภาพนั้นทำให้ผู้คนรอบข้างถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่มันราวกับประวัติศาสตร์กำลังเวียนกลับมาอีกครั้ง จากน้ำตาที่เคยหยดลงบนแก้มเด็กข้างถนนครั้งหนึ่งสืบต่อเป็นโซ่แห่งความเมตตาที่ไม่รู้จบ และเมื่อวันสุดท้ายในชีวิตของเขามาถึงผู้คนทั้งประเทศต่างออกมาส่งด้วยหัวใจเศร้าโศกแต่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจรัฐบาลประกาศไว้อาลัยอย่างเป็นทางการรูปถ่ายของเขาในเครื่องแบบตำรวจเต็มยศถูกประดับดอกไม้สีขาวนับหมื่นดอก ในพิธีศพเด็กๆจากศูนย์พักพิงที่เขาสร้างต่างพากันถือเทียนเล่มเล็กๆเดินนำหน้าไปยังเมรุไฟเสียงสวดมนต์ก้องกังวานแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเสียงกระซิบพร้อมเพรียงของเด็กๆที่ว่า เราจะไม่ลืม เราจะสืบต่อแสงสว่างของลุง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องราวของเด็กไร้บ้านกับน้ำตาผู้บัญชาการก็ได้ปิดฉากลงด้วยความอมตะ ไม่ใช่เพราะการจากลาแต่เพราะความรักและความเมตตาที่เขาทิ้งไว้ยังคงส่องสว่างอยู่ในหัวใจของผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เมื่อเรื่องราวชีวิตของเขาปิดฉากลงผู้คนทั้งประเทศต่างยังคงเล่าขานเสมอในหนังสือเรียนสำหรับเด็กชั้นประถมได้มีบทเรียนพิเศษชื่อว่าน้ำตาหนึ่งหยดเล่าถึงความเมตตาของผู้บัญชาการและการเติบโตของเด็กไร้บ้านสู่การเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้ถูกสอนเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของความเมตตาและโอกาส ทุกปีในวันเด็กแห่งชาติจะมีการจัดกิจกรรมที่ศูนย์พักพิงแห่งนั้นเด็กๆจะพากันเขียนจดหมายถึงลุงตำรวจแม้เขาจะจากไปแล้วแต่จดหมายเหล่านั้นยังคงถูกรวบรวมไว้ในห้องเล็กๆที่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความหวังจดหมายแต่ละฉบับเต็มไปด้วยคำขอบคุณความฝันและคำสัญญาว่าจะเติบโตเป็นคนดี ในค่ำคืนสงบเงียบบางครั้งเมื่อสายลมพัดผ่านต้นโพใหญ่ที่กลางลานศูนย์พักพิงผู้คนในละแวกนั้นต่างพูดกันว่าเสียงใบไม้เสียดสีกันนั้นเหมือนเสียงกระซิบของเขาที่คอยบอกเด็กๆอยู่เสมอว่า อย่ากลัวไปเลย หนูไม่ได้อยู่คนเดียว และนี่เองคือพลังที่ทำให้แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีเรื่องราวนี้ยังคงอบอุ่นในหัวใจทุกคน ในที่สุดประเทศไทยได้จารึกชื่อเขาไว้ในหอเกียรติยศแห่งชาติข้างๆวีรบุรุษผู้ปกป้องแผ่นดินทั้งหลาย โดยมีคำจารึกสั้นๆว่า จากน้ำตาหนึ่งหยดสู่อ้อมกอดของทั้งแผ่นดิน ตำนานเด็กไร้บ้านกับน้ำตาผู้บัญชาการจึงไม่เคยตายไปมันยังคงมีชีวิตอยู่ในความทรงจำในแววตาของเด็กๆ และในทุกหยดน้ำตาที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใครสักคน ค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาวศูนย์พักพิงเด็กไร้บ้านที่เขาก่อตั้งไว้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเด็กๆ หลายสิบคนวิ่งเล่นกันในลานกว้างมีแสงไฟสีเหลืองนวลส่องลงมาอย่างอบอุ่นตำรวจเกษียณผู้สูงวัยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเก่ามือสั่นเล็กน้อยเพราะวัยชราแต่ดวงตายังเปล่งประกายด้วยความรัก เขามองเด็กๆ เหล่านั้นเหมือนมองเงาสะท้อนของตัวเองในอดีต เด็กข้างถนนที่เคยหิวโหยหนาวเหน็บและโดดเดี่ยวหากวันนั้นไม่ได้รับอ้อมกอดจากผู้บัญชาการที่เปื้อนน้ำตาบางทีชีวิตคงจบลงบนทางเท้าเงียบๆ โดยไม่มีใครจดจำ เด็กชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาแล้วถามเสียงใส คุณลุงครับ ทำไมลุงถึงชอบช่วยเด็กเร่ร่อนนักเหรอ เขายิ้มพลางเกื้อมมือลูบหัวเด็กเบาๆก่อนตอบว่า เพราะลุงเองก็เคยเป็นหนึ่งในพวกหนูมาก่อน และมีคนเคยช่วยลุงไว้ด้วยน้ำตาหยดเดียววันนั้นมันเปลี่ยนทั้งชีวิตลุง เด็กน้อยทำหน้างงๆ แต่ในแววตาเปี่ยมด้วยความซาบซึ้งราวกับเข้าใจโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆ เวลาผ่านไป โรคภัยและวัยชราเริ่มรุมเร้าเขาล้มป่วยลง และต้องนอนพักรักษาตัวเด็กๆ ในศูนย์ผลัดกันมาเยี่ยมทุกวันนำดอกไม้ดอกหญ้าหรือแม้แต่รูปวาดเล็กๆ ที่พวกเขาตั้งใจทำมาให้บางคนร้องไห้และพูดเสียงเบาๆว่า คุณลุงอย่าทิ้งพวกเราไปนะครับ เขายกมือสั่นๆมาจับมือเด็กๆ แล้วพูดเบาๆ ลุงไม่ได้จากไปไหนหรอก ลุงจะอยู่ในหัวใจของพวกหนูเสมอ คืนสุดท้ายในชีวิตแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องพักเล็กๆ เขาหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มสงบเสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังก้องอยู่ในความทรงจำและภาพสุดท้ายที่เขานึกถึงคืออ้อมกอดของผู้บัญชาการผู้ล่วงลับ คนที่เปลี่ยนชีวิตเขาด้วยน้ำตาหยดเดียว ข่าวการจากไปของเขากลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศประชาชนหลายหมื่นคนมาร่วมงานศพภายในพิธีศพรัฐบาลประกาศเกียรติคุณอย่างเป็นทางการยกย่องว่าเขาคือตำรวจผู้มอบชีวิตใหม่ให้เด็กเร่ร่อน สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดคือเด็กๆ จากศูนย์พักพิงนับร้อยคนแต่งชุดนักเรียนเรียงแถวถือเทียนเล่มเล็กๆ เดินนำหน้าขบวนศพไปอย่างสงบทุกคนร้องเพลงสั้นๆ ที่พวกเขาแต่งขึ้นเองเนื้อหาพูดถึงความอบอุ่นและโอกาสที่เขามอบให้ราวกับจะบอกว่าแม้เขาจะลาจากไปแล้ว แต่แสงแห่งความรักยังคงส่องสว่างอยู่ ณ อนุสรณ์สถานหน้าสถาบันตำรวจกลางกรุงเทพ มีการเพิ่มรูปปั้นใหม่คู่กับอนุสาวรีย์เดิมครั้งนี้เป็นรูปปั้นของเขาในเครื่องแบบตำรวจเต็มยศยืนเคียงข้างเด็กชายที่กำลังกุมมือไว้ใต้ฐานหินอ่อนจารึกประโยค ที่เขาเคยพูดบนเวทีวันตำรวจแห่งชาติ ความเมตตาหนึ่งครั้งอาจเปลี่ยนชะตาทั้งชีวิต เวลาผ่านไปหลายปีเด็กๆ จากศูนย์พักพิงเติบโตขึ้นบางคนเป็นครูบางคนเป็นแพทย์บางคนเป็นตำรวจที่สืบทอดเจตนารมณ์ต่อพวกเขามักจะพากันกลับมาที่อนุสรณ์สถานเพื่อวางดอกไม้และเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานฟังว่าครั้งหนึ่งเคยมีเด็กไร้บ้านคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และทิ้งมรดกแห่งความเมตตาไว้ให้โลกใบนี้ ในทุกหัวใจยังคงมีเสียงกระซิบก้องว่า อย่าลืม เพียงน้ำตาหนึ่งหยดก็เพียงพอที่จะทำให้โลกเปลี่ยนไป และนี่คือจุดสิ้นสุดอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพราะชีวิตได้ดับลงแต่เพราะเรื่องราวของเขาได้กลายเป็นอมตะเรื่องจริงที่สะเทือนหัวใจจนไม่มีใครกล้าลืม